ทำอะไร
ทาแค่ที่เดียวเหรอ
อย่าเรียกร้องให้มันมากเกินไปหน่อยเลย นี่ ท่านช่วยจัดการวิญญาณที่แตกสลายให้มันดีหน่อยได้ไหม กระโดดไปทั่ว หากคืนนี้ยังไม่มาอีก พวกปีศาจน้อยขี้กลัวจะตกใจเอานะ
พอฟื้นมายังไม่เห็นเงาของเจ้า เลยแค่ให้พวกมันไปตามหา ถือเป็นการช่วยเหลือที่ทำให้สมหวัง เจ้าจะขอบคุณข้าอย่างไร
ที่ประหลาดใจก็คือคัมภีร์เวทลังนี้ ไม่คิดว่าหัวหน้าเผ่าจิ้งจอกจะรักษาคำพูดจริง ไม่นานก็ขนเอาคัมภีร์เวทลังนี้มาให้แล้ว ข้าว่า ในกองนั้น ต้องมีวิธีแก้อาคมของคนลึกลับแน่ ข้าอ่านตำราชบารักษาใจก็ไม่เลว ต้องทำพลังวิญญาณให้ว่างเปล่า ผู้ที่พลังหยางรั่วต้องบำเพ็ญ เล่มนี้ไม่เหมาะกับท่าน
เหตุใดถึงไม่เหมาะกับข้า ขอดูหน่อย
ข้าบอกว่าไม่เหมาะก็ไม่เหมาะสิ เออท่าน เอาคืนมานะ
ของบำเพ็ญฌานผู้บำเพ็ญฌานต้องถอดอาภรณ์จนหมด ผู้ถ่ายทอดพลังเวทเข้าไปในน้ำแข็งนิล ใช้น้ำแข็งนิลทาทั่วตัว ข้าว่ามันก็เหมาะดีนะ
คนถ่อยอย่างท่าน ท่านเหมาะแต่ข้าไม่เหมาะ อะทำอะไร
เจ้าบอกว่าจะช่วยข้า ยังไม่ได้ลอง จะรู้ได้อย่างไรว่าไม่เหมาะ อืม
ข้าไม่ทำอ่ะ
ในหนังสือก็เขียนไว้อย่างชัดเจนแล้วไม่ใช่เหรอ นี่ ทาแค่ที่เดียวเหรอ
อย่าเรียกร้องให้มันมากเกินไปหน่อยเลย
ตรงคอล่ะ เจ้าทำข้าเจ็บ ทำไม เขินเหรอ
ข้าไม่ได้เขินนะ ข้าเต็มใจสุดๆเลย
เจ้าเต็มใจแล้วเหตุใดจึงหยุดเล่า ต่อสิ โอ้ยข้าเริ่มเจ็บพลังวิญญาณเทพเสียแล้ว
ในเมื่อเจ็บมาก ให้ข้าช่วยถูให้เจ้าดีไหม
เจ้าดินดำ มาได้เวลาพอดี รีบมาเลยช่วยขอถูที
สวยจริง
<laughs> พอได้แล้ว เจ็บหนักเพียงนั้นน่ะเจ้าระวังตัวหน่อยเถอะ ยังแกล้งป่วยขอความเมตตาข้าเคยใช้วิธีนี้มาก่อนนะ มันไม่ได้ผลหรอก
ใช้ได้ก็พอ คนใกล้จะตายสำคัญที่สุดคือต้องมีความสุข